เฮ็ดถุงครับพี่น้อง ถุง เฮ็ดถุง เฮ็ดถุง ถุงละ 2 บาท 2 บาทครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ จักผู้ใดเฮ็ดมาหล่นเหี่ยไว้แถวนี้ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว เจออีกแล้ว เอา มันหมานครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้มาหาเห็ดคือเก่าครับ พุ้น เป้าหมายที่บ่าวโดมสิไปครับ ยอดเขาลูกนั่นแหละครับ พี่น้องครับ ไปแต่เช้าครับมื้อนี้ แต่เช้าคือเก่า กราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีคือเก่าคือหลังครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปหาเห็ดคือเก่าครับ พุ้นละ อู้น้อยพุ้นละครับพี่น้อง น้อยพุ้นละ ที่อยู่เขาเทือกเขาพุ้นละครับ แม่นเบิดครับพี่น้อง เอาไปหาเห็ดนำบ่าวโดมครับมื้อนี้ ไปเลาะเบิงเทิงภูเทิงเขาครับพี่น้อง ผู้ใดมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง ผู้ใดมาฝากมาต้อนครับ ครับพี่น้องครับ แม่ปิ๊กก็อยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง สะไปเคไปครับพี่น้อง <laughs> สะไปเคไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็พบครับพี่น้องครับ เจอฮ้อนไม่ได้ การแต่ยางไม่ได้ครับพี่น้อง ได้เท่ายาง
ขอมา
บ่ได้เคได้สะครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันเห็นมันละได้
แม่ปิ๊กก็สะเอาสะเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นพวกของใหญ่อีกแล้ววันนี้ก็ได้
เห็นอยู่ ว่าแต่ดูสะไป
ทั้งปลาบอมพุ่นก็กำลังเอาอยู่ครับพี่น้องครับ
นี่มาดู นี่ ออกมาเรื่อยๆ หืม มันหยุดนี่ บอกนี่ หยุด ก็ไหลลงไปขึ้นแล้วนี่ หาเรื่อยๆมันก็ได้อยู่ ไม่ใจร้อน มันอยู่เตอที่ดิน
คนทั้งทีมันมีแฮง เคไป ได้หม่องเลิกก็เคไป แค่นว่าได้ก็คือเค
คันได้แล้วนะเคไป มันก็เห็นที่
เค
นี่เขาอันนี้ เอาอยากเก็บ
ปาดอีกแล้วครับ แผนกปาดครับพี่น้อง <laughs> สะไปปาดไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลงมาเก็บนี่ก่อน ลงมาเก็บนี่ก่อน นี่ครับพี่น้อง สิอยู่แบบนี้ครับ เพิ่นสิอยู่แบบนี้ครับพี่น้อง นี่นะ ขาวๆ ครับพี่น้อง นี่ ว่ามันมีไผมากองไว้ครับพี่น้องครับ อะเนี่ย เฮ้ย เอา มันๆ ครับพี่น้องครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องครับ พุ้น เจ้าถิ่นครับพี่น้อง พุ้น ทางพุ้น เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาแล้วครับ เอา ยาว บาดนี้ เป็นไงเนาะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นไงเนาะ คอมเมนต์มาบอกบ่าวโดมหน่อยครับพี่น้องครับ เนี่ย เบิ่งเห็ดเผาะนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศหล่อนๆ ครับพี่น้องครับ ถ้าฝนตกแฮงๆ ผมว่ามันสิหล่อนหลายเลยครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ครับนี่ สามหน่วยสี่หน่วยนะครับ บ่ได้หลายดอก บ่หลายคือเขาดอกครับ แต่ว่าอยากอวด <laughs> บ่หลายคือเขาครับ แต่อยากอวดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ สามดอกสี่ดอกครับพี่น้อง ง่ายๆ ครับ หล่อนๆ ง่ายๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน่วยหนึ่ง โอ้ สองหน่วย สามหน่วยครับพี่น้อง ขาวๆ ใหญ่ๆ อวบๆ ครับพี่น้องครับ อวบๆ ใหญ่ๆ ครับ โอ้ย คือมาอยู่กันสามหน่วย คือบ่พาอยู่กันหลายๆ เนี่ย โอ้ นี่อีกหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง เอา สี่หน่อครับพี่น้อง เอา เบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งเห็ดไปนำครับพี่น้องครับ พ้ออีกแล้วครับ จักผู้ใดเฮ็ดมาหล่นเหี่ยไว้แถวนี้ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว เจออีกแล้ว เอา มันหมานครับพี่น้องครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก โอ้ย เจ้ามาฮอด 10 เถอะ ไปใส่เบิด นี่ครับพี่น้อง สอง สี่ หก หกดอกครับ มองนี่ หกดอก บ่ฮอด 10 ครับพี่น้องครับ หกดอกครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็หลายเอง
หลายดอก
เก็บเล็กผสมน้อย ได้หกดอกมองนี่ หกเจ็ดดอกนี่ละ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ครับ หม่องไฟไหม้ครับพี่น้องครับ หม่องไฟไหม้ครับ หม่องไฟไหม้ นี่ ให้พี่น้องเบิ่งซ่าๆ ครับพี่น้องครับ นี่ พอได้เก็บได้เล็มครับพี่น้อง ครับ มาเลาะฮอดหม่องนี้ครับพี่น้อง เป็นเลาะสายฮ่องครับ สายฮ่องน้ำครับพี่น้อง นี่ จืด ใจเย็น เขาเจ้าไปเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ สี่หน่วย สี่หน่วยห้าหน่วยครับ อยู่จุ่มเหง้าหญ้าเพ็กครับ เบิดแล้วบ่ โอ้ มาโฮมกันหน่อย สร้างมาอยู่หลายๆ สร้างมาฟ้ากันมาก ปานมาฟังลำโลด กองอายุอาญะโลดเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ไปย่างไกล เอาหม่องเดียวมันพอโลด <laughs> แต่มันก็บ่พอครับพี่น้อง เลาะสายฮ่องสายห้วยครับ เหง้าต้นจิกต้นฮัง เลาะภูเลาะผาครับพี่น้องครับ อ้าว มันหมานสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่ได้มาก็เบิ่งคลิปเอาพี่น้องครับ
อันตะง่อยขึ้นมา ส่งได้ เอาที่เหลือ เอา พื้นเรียบ
ขูดก็พอขูดอยู่ครับพี่น้อง บ่เป็นตาออกก็มีครับ ขูดขี้ดินซื่อๆ ก็มีเห็ดครับพี่น้อง อ้าว เจ้าเขาครับ เจ้าเขา
ขูดไป แต่ว่าแล้วแต่มันเลยเห็น
เกาไปครับพี่น้อง
แต่บ่เมื่อยแล้ว บ่มีเห็ด
<laughs> มันไผมันมันครับพี่น้อง
โอ้จะไม่เอาเต็มโบงแล้วบอก
นี่มองนี่สงสัยแล้วครับสวดๆนี่ แม่นคักๆบ่าวดมว่า นี่แม่นคักนี่ นานนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ยหน่วยเดียวโอ้บ่แม่นหน่วยเดียว สองหน่วยสามหน่วยนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่อยู่ครับอ๋อ มันๆครับพี่น้องครับแน่นี่อีกแล้วครับนี่บลูดออกบลูดออกครับ นี่พี่น้อง มวนๆครับ
ฉันเรียกว่าแมว
มวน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 ครับพี่น้องครับ
เวลาเต็มกำนี่แหละพริกเลย
<laughs>
เอาอยู่นี่แล้วนี่
ครับพี่น้อง มาลี่อยู่นี่ครับพี่น้อง ย่างหลายรอบแล้วบ่เห็น โอ้โหบาดนี้โอ้ยเพิ่นใหญ่แล้วครับ เครื่องอยู่ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยครับพี่น้องเมื่อท่านได้เคลียร์ได้ครับเห็นแค่อันโพ หกหน่วยครับพี่น้องครับ หกหน่วยใหญ่ๆ เป่งๆเต่งๆครับพี่น้องครับ ฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วครับพี่น้องครับสองคนได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ได้หน่อยครับมื้อนี้ได้หน่อยเพราะว่าพี่น้องมาหาน้ำหลายครับพี่น้องเอาของแซ่บ ผู้ใดก็อยากกินครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวโดมกับแม่พริกกะเสียมลาพระจากไปก่อนครับอย่าลืมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ เฮ็ด หอบไปขายตลาดครับบัดนี้ บ่ได้ไปเลาะตลาดกับเบิ่งเนี่ยเด้อครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับว่างๆสิไป เลาะตลาดอีกคือเก่าแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ไปเลาะภูเลาะผาซะก่อน เลาะหาเห็ดซะก่อนครับ